ซึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยได้มอบหมายให้ กระทรวงมหาดไทยโดยดาวต่อตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเราก็เลยกำหนดว่านะครับสีบานเย็นนะครับก็เป็นหลัก นะครับ มีรายได้นะครับสร้างเศรษฐกิจฐานรากนะครับได้สนับสนุนอย่างเงี้ยผมว่าจะเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญนะครับ ชุดไทยลื้อบ้านเราใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สวยสวยสวย
ดูให้ดี ดูให้ดี เดี๋ยวนี่นะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ท่านตรงนั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวให้
ครับศาลจังหวัดเชียงคำก็ ให้เจ้าหน้าที่นะครับใช้ ผ้าท้องถิ่นหรือผ้าไทยของเรานะครับปกติก็วันศุกร์ตอนนี้ก็ได้ทราบจาก ทางราชการของจังหวัดเราว่า วันอังคารกับวันศุกร์2 วันเราก็พยายามส่งเสริมให้ใช้ ก็เพื่อความสวยงาม1แล้วก็2ก็กระจายรายได้ให้แก่กลุ่มทอผ้านะครับก็ยินดีปฏิบัติตาม นโยบายของทางจังหวัดและรัฐบาลนะครับกับ
ท่านมองดูแล้วความหลากหลายในเรื่องของผ้านี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายกลุ่มนะครับก็ผมก็ได้ไปดูหลายกลุ่มกลุ่มบ้านยวนกลุ่มบ้านแวนอะไรนะฮะ แล้วก็บ้านร้องของภูซางก็มีใช่ไหมของภูซาง ของผู้สร้างก็ได้ไปดูหลายกลุ่มก็มีความหลากหลายสวยงามกลุ่มไทยลื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สวยงามแล้วก็ น่ามาประยุกต์ใช้ได้หลายๆแบบนะครับ
พื้นที่นะครับในเรื่องของ
ครับก็เชิญชวนทั้งหมดนะครับทั้งคนในพื้นที่ทั้งชาวบ้านทั้งคนต่างท้องที่ด้วยนะครับก็ใช้ผ้าไทย ของแต่ละกลุ่มหรือว่าจะใช้ของต่างจังหวัด